สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมพัทธนิกนะฮะ แล้วทำไมถึงออกคลิปนี้ เพราะว่ามีกล้องใหม่ แล้วก็น้องชายอยากจะดูนะครับผม น้องชายเขาบอกว่า เอ้ย อยู่ที่กรุงเทพเป็นไงบ้างนะฮะ ก็เลยแบบว่า มันก็มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมากมายเข้ามานะ แล้วก็มี คอเซอร์นะครับผมสำหรับ แบบ ใบพัดของเครื่องบินเลยนะครับผม ก็เป็นข้างในมันก็เป็นสายไฟใหญ่ๆเลยนะฮะ นะเห็นไหม สายไฟใหญ่ๆนะครับผมส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะไอ้นี่อีกรอบหนึ่งอ่ะมาเดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบหนึ่งอันนี้คือถ่าน3โวลต์นะฮะ นี่เป็นถ่านขนาด3โวลต์ เดี๋ยวใจเย็นนะเฮีย ถ่านขนาด3โวลต์ แล้วทำไมคุณโอเคถ่านขนาด3โวลต์นะฮะส่วนอันนี้คือถ่านขนาด8โวลต์นะฮะผม9โวลต์ก็ว่าไป ก็คือมีความแรงเยอะมากเพราะว่าต่ออนุกรมนะฮะเดี๋ยวจะ ลองดูกันทั้ง2อย่างก็คือนี่เป็นแยกคลิปนะครับผม น้องชายผมอยากรู้ว่าไอ้มอเตอร์เนี่ยมันแรงจริงเปล่าแล้วมันไปใส่เครื่องบินได้จริงไหมโอ้ได้แน่นอนครับผมโอเคมาเดี๋ยวจะมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมาลองประสิทธิภาพ มอเตอร์อันละ100อ้อยอันละ180นะครับผม2ตัวนะซื้อมา2ตัว2ตัวสำหรับใบพัดข้างๆนะฮะ คือบางทีต้องการมอเตอร์นะก็เลยซื้อมา2ตัวนะครับผมมาเดี๋ยวก็มาใส่กันเลยนะครับผม โอ้ยมาทดลองอะไรใกล้ๆรถวะเนี่ยเอาละมาทีนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานเลยนะครับผม เอาละทีนี้พร้อมนะฮะ พร้อมนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ย นี่ครับผม กล้องสั่นแหละโอ้ยนิ้วฉัน โอ้โห โอ้โห พระเจ้าช่วย อู้นิ้ว โอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมที่แค่นี่ได้ถ่านก้อนเดียวนะเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วย เอาเก็บไปก่อนนะครับผม เก็บเลยเก็บเลย โอ้ย เล่นนิ้วด้วย แหมตายสิ มาทีนี้เดี๋ยวเอาตัวต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะดูกันก่อนว่าโวลต์ไหนเป็นโวลต์ไหนนะฮะ ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ตรงนี้ นี่ ใช่ปะวะ ตรงนี้ โอเคมาพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วก็ โอ้เชิด โอ้ร้อนเลยนะฮะ เจ้า นี่นะครับผม นี่มันสามารถเอาไปใส่เครื่องบังคับได้เลยนะฮะเพราะว่า ไฟมันกำลังไฟ9โวลต์นะฮะแล้วก็เอาไปใส่กับเครื่องบินได้เลยนะฮะผมเพราะว่าตัวบังคับเนี่ยมันจะมีการจำกัดไฟนะผมอยู่ที่9โวลต์เนาะ9โวลต์สูงสุดแต่เจ้านี่มันแบบ นะฮะ โอ้ยเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันเลยดีกว่านี่มาเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะฮะ เอาละพร้อม 3 2 1 <laughs> ว้า ไปนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปรีวิว ใบพัดเครื่องบินนะฮะแล้วก็โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์จะสามารถที่จะ มันก็ส่งออกเป็นคลิปไปนะเอาละสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับผมมันจะสามารถที่จะหมุนไอ้เจ้ามอเตอร์แรงขนาดนี้ได้ไหมแล้วโซลาร์เซลล์สามารถชาร์จโอ้ร้อน เอาละมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ไหมนะฮะผมก็ได้นะฮะแต่ห้ามเกิน2ชั่วโมงเนาะแต่ว่าเท่าที่จำได้นี่ชาร์จแป๊บเดียวมันก็บวมแล้วนะครับผมไม่แนะนำเอาโซลาร์เซลล์มาชาร์จเนาะ เอาเป็นว่าก็คือเอาไปชาร์จแบต เตอรี่รถนะฮะผมใช้เวลา เฉพาะแผงเจ้านี้นะแผง2แผงนี้ก็คือใช้เวลา2วันนะฮะเต็มเลยนะครับผม2วันเนาะประมาณแดดทั้งวัน1วัน2วันก็ มันไม่ใช่ว่ามันจะ ไม่เต็มหรอกครับแต่ก็คือมันเต็มตั้งแต่วันแรกแล้วแหละแต่ว่าให้มาตรฐานคือ2วันนะฮะผมแล้วเอาไปใช้เลยนะฮะ ส่วนไอ้เจ้าพวกนี้ก็มี มันต้องการโวลต์เยอะเนาะ พอเวลามีไฟที่เสถียรนะผม มีแอมป์ที่เสถียรมันก็จะสามารถที่จะมีแรงดันได้มากพอนะครับผมที่จะทำให้เครื่องบินนี้บินไปได้นะฮะ2ใบนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ